สวัสดีค่ะแหม่มไปตลาดในตัวอำเภอโนนไทยนะคะ ไปร้านค้าในตัวอำเภอโนนไทยแล้วก็ไปโลตัสมานะคะ มาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้างค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ได้มะพร้าวนะคะ เอามาทำข้าวต้มมัดของคุณยายนะคะ มะพร้าวนี้ลูกละ 45 บาท ยายเราต้องรีบทำนะ เดี๋ยวเน่าเนาะ เดี๋ยวให้คุณยายดูแหม่มซื้อมา2ลูกนะคะ ลูกละ 45 บาทค่ะคุณผู้ชม โลตัสก็จะได้ปลากระป๋อง เอามาทำน้ำพริกปลากระป๋องค่ะ ร้านค้านะคะ ได้กระยาสารทมาถุงละ 50 บาท กางเกงพี่นัทในโลตัส เอ้ยอ๋อโอเค ในโลตัสตัวละ 50 บาท แล้วก็ชุดน้องข้าวปั้น ชุดละ 50 บาทนะคะ ชุดน้องขนมปังก็ชุดละ 50 บาทเหมือนกันนะคะ ชุดลายช้าง หมากพลูยาย 160 บาท หมากพลูปูน หมากพลูปูนยาย 160 ไก่นะคะ ของคุณแม่เอามาให้แม่ทำกับข้าว มะเขือ 18 บาท 3 ลูกนะคะ ส้มนี้ 83 บาท โลนิดๆ เขาขายโลละ 79 บาท แล้วก็น้ำตับร้านเจนีหนองกระสังนะคะ สายละ 10 บาท น้ำตับหมูเราจะเอามาแกงขี้เหล็ก แต่วันนี้ฝนตกไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่านะคะ กล้วย 3 หวี 50 บาท เอามาให้คุณยายทำข้าวต้มมัดค่ะ สลิดกำละ 15 บาทนะคะคุณผู้ชม บรอกโคลีเอามาผัดให้พี่นัทนะคะ บรอกโคลีนี้ 36 บาทจากโลตัส แล้วก็เห็ดเข็มทอง เดี๋ยวจะเอามาทอดให้พี่นัท เพราะว่าแหม่มจะทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ จะทำได้แค่ทอดนะคะ ประเภททอดนะคะ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยนิดๆหน่อยๆ คนอแม่บอกว่าหมดแล้วนะคะ ผงชูรสค่ะ ซื้อน้ำมันพืชมาให้อีกขวดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมน้ำมันพืชก็แพงนะคะ 50 บาท ปกติ 58 แต่ลดเหลือ 50 บาทค่ะ แหม่มซื้อข้าวหมากมากินด้วยนะคะ แล้วก็ขนมเปียกปูน อันนี้ไม่ได้ซื้อเผื่อคุณยายเพราะว่ายายปวดขายายไม่ชอบกินนะคะ รอบที่แล้วซื้อมาหลายถ้วย แต่รอบนี้ซื้อมาแค่ถ้วยเดียว แล้วก็จะเป็นกะทินะคะ กะทิน่าจะโลละ 40 บาท ซื้อมา2 โลครึ่ง เผื่อยายกับแม่อยากทำกับข้าวหรือว่าอยากทำอะไรก็ตามนะคะ ซื้อกระเทียมมาด้วย เขาขายโลละ 70 บาท กระเทียม อันนี้น่าจะครึ่งกิโล กระเทียมโลละ 70 บาท ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็หอมแดง หอมแดงเขาขายโลละ 45ฮะ เอาหอมใหญ่เดี๋ยวปลูกไอ้นั่นแกะง่าย แล้วก็อันนี้เขาจะขายโลละ 45 บาท แต่ว่าแบบซื้อแค่ครึ่งโลนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีแอปเปิลนะคะ อันนี้แอปเปิลลดราคาไม่ถึง 100 บาท แล้วก็จะมีกากหมู กากหมูถุงละ 10 บาท เอามาให้ยายแกงกับขี้เหล็ก ถุงละ10 บาท เอามา4 ถุง ซื้อถั่วมาให้ยายด้วย นี่เดี๋ยวคุณยายต้องไปแกงขี้เหล็กนะ เดี๋ยวให้มันไปเก็บขี้เหล็กก่อน อันนี้ซื้อถั่วมาให้ยายด้วย ยายมีข้าวเหนียวยังน่ะ มีข้าวเหนียวแล้ว เดี๋ยวเราจะทำข้าวต้มมัดนะคะ ถั่วนี่ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะคะคุณผู้ชม โลหนึ่งไม่ถึง100นะคะ แต่อันนี้น่าจะครึ่งโลหรือเปล่าประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ซื้อน้ำพริกแบบมัสพะแนงมาให้แม่ด้วยเผื่อแม่อยากทำพะแนง20 บาทนะคะคุณผู้ชม หัวปลีนี้ร้านขายกล้วย กล้วย3 หวี50 บาทจะเอามาทำข้าวต้มมัดนะคะ หัวปีเขาแถมให้ค่ะ แล้วก็จะมีสละอันนี้น่าจะประมาณ79 บาทสละ แล้วก็ไข่นะคะคุณผู้ชมแผงละ120 บาท อันนี้หมากภูปูนของคุณยายนะคะ เดี๋ยวจะมอบให้คุณยายละ ยายมีอะไรกินบ้างหมากภูปูนกินมีไหม
เหลืออยู่สักหน่อย
เหลืออะไร เหลือแค่นั้น แล้วภูนี่25 ใบพอไหมยาย พอนะ ครึ่งร้อย
เยอะ
50 บาท
วันนี้วันเดียว
เอ้ย50 ใบ25 บาท50 ใบ25 บาทโอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหลือกี่หน่วย
bye bye ขอบคุณค่ะ อ๋อ แล้วก็ไป DIY มาด้วย ของ DIY เก็บไปแล้วนะคะคุณผู้ชม มี DIY อีกต่างหากนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มีเยอะกว่านี้อีกนะที่ซื้ออ่ะทิชชู่อยู่ไหนอ่ะพี่นัทเอาไปเก็บแล้วใช่ไหม